สำหรับเคสนี้ก็หน้าอกเดิมของน้องจะมี cup ประมาณ cup B นะน้องเขาต้องการเพิ่มขนาด cup size ให้ใหญ่ขึ้นสักประมาณ2ถึง2ครึ่งประมาณนี้นะครับน้องเขาเลือกที่ประมาณ270 cc นะครับแล้วก็ที่จริง cup size เดิมสองข้างเนี่ยค่อนข้าง symmetry และใกล้เคียงกัน
ครบ 4 เดือนต้องบอกว่าทุกคนชมมากแล้วก็ขอกระซิบเลยค่ะมีเพื่อนตามมาทำแล้วด้วยที่นี่เหมือนกันนะคะเนี่ยทุกคนแกบอกเลยว่าให้มาเถอะค่ะคนรอบตัวก็คือชอบมากเลยเคยไม่คิดว่ามันจะธรรมชาติขนาดนี้ สำหรับปัญหานะคะที่แก้เลือกมาเสริมหน้าอกเนาะก็คือเราไม่ค่อยมีเนินหน้าอกแต่ว่ามีเนื้อหน้าอกเนี้ยมันก็จะหลุดเสื้อมันหลุดแบบลงไปกองอยู่ถึงข้างล่างเลยทุกคนนึกออกไหมมันก็เลยไม่ค่อยมั่นใจเลยค่ะเวลาใส่เกาะอกสำหรับวันที่ผ่าตัดต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆเพราะว่าไม่เคยผ่าตัดครั้งใหญ่แบบดมยาอะไรแบบนี้มาก่อนเลยค่ะแต่ว่าด้วยแบบทีมแพทย์ต่างๆเนาะแล้วก็แก้ศึกษาหาข้อมูลมาเยอะแล้วว่าแล้วก็ไว้ใจที่คลินิกนี้มากๆเลยค่ะ
สำหรับเคสนี้ก็หน้าอกเดิมของน้องจะมี cup ประมาณ cup B นะน้องเขาต้องการเพิ่มขนาด cup size ให้ใหญ่ขึ้นสักประมาณ2ถึง2ครึ่งประมาณนี้นะครับน้องเขาเลือกที่ประมาณ270 cc นะครับแล้วก็ที่จริง cup size เดิมสองข้างเนี่ยค่อนข้าง symmetry และใกล้เคียงกันเราจะมาเพิ่ม volume แล้วก็ไม่ได้มีการปรับอะไรครับเป็นการ pure augmentation ธรรมดานะครับเพื่อที่ให้มันมี volume มากขึ้นก็จะเป็นแผลลงที่ใต้ราวนมด้านล่างนะครับแล้วก็วางเป็น dual plane นะครับปกติเลยนะครับ
1 อาทิตย์แรกอะค่ะยังต้องแบบให้คนช่วยประคองนิดนึงแบบโอเคประคองนอนนะประคองนั่งนะอะไรเงี้ยแต่หลังจาก1อาทิตย์แล้วแกบอกเลยว่าชิลมากแขนเขินก็คือยกได้ตามปกติเลยค่ะแต่ว่าขอบอกเลยว่าตั้งแต่ประมาณวันที่4แกก็ออกไปสระผมข้างนอกบ้านแล้ว ครบ 4 เดือนต้องบอกว่าทุกคนชมมากแล้วก็ขอกระซิบเลยค่ะมีเพื่อนตามมาทำแล้วด้วยที่นี่เหมือนกันนะคะเนี่ยทุกคนแกบอกเลยว่าให้มาเถอะค่ะคนรอบตัวก็คือชอบมากเลยเคยไม่คิดว่ามันจะธรรมชาติขนาดนี้ใช่ทุกคนแนะนำเลยนะคะนะแฮปปี้แน่นอน